สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววยากร รสหอม B หกห้าหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องระบบรวบรวมน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกันค่ะ เราไปรับชมระบบกันเลยนะคะ เป็นระบบแบบบ่อผึ่ง ณ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่รวบรวมน้ำเสียที่มาจาก การใช้น้ำจากหอพัก แล้วก็ทางการเกษตรหรือว่าฟาร์มของมทสนะคะ เป็นจุดที่รับน้ำเสียมา แล้วก็จะมีปั๊มในการสูบน้ำขึ้นมานะคะ นี่นะคะคือบ่อ anaerobic เป็นบ่อแรกนะคะ ที่รับน้ำจากบ่อรับน้ำเสียจากการใช้แล้วจากฟาร์มหรือว่าหอพักนะคะ ซึ่งจะมีการกำจัดสารอินทรีย์ที่มีความเข้มข้นสูง โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนค่ะ แต่ว่า จะจะเกิดสภาวะไร้อากาศ จากการละลายน้ำภายในบ่อ เนื่องจากสาหร่ายแล้วก็การเติมอากาศบนผิวน้ำไม่สามารถที่จะป้อนอากาศเข้าได้ทันทีค่ะ แล้วก็จะมีสารอินทรีย์แล้วก็ปริมาณของแข็งสูงมากค่ะ เนื่องจากของแข็งจะตกสู่ใต้ใต้บ่อแล้วก็จะถูกย่อยสลายแบบ anaerobic ส่วนน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้วนะคะ จะไปบำบัดต่อที่บ่อ facultative นะคะ ส่วนนี้นะคะคือบ่อ anaerobic นะคะ เมื่อเราได้น้ำจากบ่อ anaerobic ที่ผ่านการบำบัด ในแบบไร้อากาศนะคะ เราก็จะส่งต่อมาที่บ่อ facultative นะคะก็คือบ่อนี้นะคะ ซึ่งเราจะเป็นบ่อที่นิยมใช้มากที่สุด จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนบนของบ่อ แล้วก็ส่วนล่างนะคะ ซึ่งส่วนบนเนี่ยจะเป็นส่วนที่รับออกซิเจนมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามีการถ่ายเทอากาศที่บริเวณนี้ แล้วก็จะมีแสงจากสาหร่าย แล้วก็ในส่วนล่างนะคะ จะเป็นสภาพแบบ anaerobic ซึ่งไม่มีออกซิเจนในน้ำค่ะ ซึ่ง บ่อ facultative เนี่ยโดยปกติแล้วจะมีการรับน้ำเสียจากการผ่านบำบัดขั้นต้นมาแล้วนะคะ ซึ่งการบำบัดที่เกิดขึ้นในบ่อ facultative นี้นะคะ ก็จะเป็นการบำบัดโดยการทำความสะอาดตัวเอง ซึ่งสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ประเภทที่ใช้ออกซิเจนค่ะ เพื่อเป็นอาหารแล้วก็สำหรับการสร้างเซลล์ใหม่และเป็นพลังงาน โดยใช้ออกซิเจนได้จากการสังเคราะห์แสง หรือว่าแสงจากพระอาทิตย์หรือว่าแสงจากสาหร่ายที่อยู่ในบ่อบนน้ำ ส่วนบ่อส่วนล่างนะคะ จะเป็น ก้นบ่อซึ่งจะมีแสงแดดที่ไม่ถึงเพราะว่าจะส่องผ่านไม่ถึงเนื่องจากติด สาหร่ายข้างบนผิวน้ำอะค่ะ แล้วก็จะมีปริมาณออกซิเจนที่ต่ำ จนเกิดสภาวะแบบไร้อากาศหรือว่า anaerobic เอ่อจะมีการทำหน้าที่ย่อยสลายอินทรีย์แล้วก็แปรสภาพเป็นแก๊สเช่นเดียวกันกับบ่อ anaerobic ค่ะ แล้วก็แก๊สที่ลอยขึ้นมานะคะ ก็จะเกิดการ oxidize โดยออกซิเจนที่อยู่ส่วนบนค่ะ แล้วก็บ่อนี้จะไม่มีไม่มีการเกิดการ มีกลิ่นเหม็นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือบ่อแอโรบิกนะคะ เป็นบ่อที่รับน้ำมาจากบ่อ facultative นะคะ ซึ่งบ่อแอโรบิกเนี่ยจะเป็นบ่อที่แบบมีแบคทีเรีย แล้วก็สาหร่ายแขวนลอยอยู่ ซึ่งบ่อเนี่ยจะมีความลึกที่ไม่มาก แล้วก็เป็นความลึกที่สม่ำเสมอกันทั้งบ่อค่ะ เพื่อให้ออกซิเจนกระจายทั่วถึงทั้งบ่อ แล้วก็มีสภาวะเป็นแอโรบิกตลอดทั้งบ่อด้วยค่ะ โดยจะอาศัยออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสงพระอาทิตย์ ของสาหร่าย แล้วก็จะเติมอากาศที่ผิวหน้า ซึ่งมีความแตกต่างจากบ่อแอนแอโรบิก ซึ่งไม่สามารถจะเติมอากาศได้บนผิวหน้านะคะ แล้วก็ยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้เป็นส่วนหนึ่งเนื่องจากแสงอาทิตย์ นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อ เอ่อน้ำที่บำบัดจากบ่อแอโรบิกนะคะ ก็จะส่งต่อมาที่ บ่อบ่มนะคะ หรือว่าบ่อผักตบชวาฝั่งนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือบ่อบ่มนะคะ ซึ่งจะมีสภาพแบบแอโรบิกตลอดทั้งถังนะคะ จึงมีความลึกที่ไม่มาก แล้วก็แสงแดดเนี่ยสามารถส่องผ่านถึงก้นบ่อได้เลยค่ะ ซึ่งว่าสามารถรับรองน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้วนะคะ เพื่อฟอกน้ำทิ้งให้มีคุณภาพ ที่ดีขึ้น แล้วก็ต้องอาศัยการใช้แสงแดดเพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคหรือว่าจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับน้ำทิ้งก่อนที่จะระบายออกสู่สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยจะมีระยะเวลาในการเก็บนะคะ อยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบ วันค่ะ แล้วก็ความลึกของน้ำในบ่ออยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งมีความลึกที่ไม่มากค่ะ แล้วก็ในอัตราภาระหรือว่า บี โอ ดี จะอยู่ที่ สอง กรัมต่อตารางเมตรต่อวันนะคะ ซึ่งสภาพการกำจัด บี โอ ดี นะคะ จะอยู่ที่ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววยากร รสหอม B หกห้าหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า วันนี้จะพูดเรื่อง ระบบรวบรวมน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกันนะคะ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมทฤษฎี ต่อจากคลิปที่ไปดูงานที่ หน้างาน ที่ระบบรวบรวมน้ำเสียนำกลับมาใช้ใหม่ของมทสนะคะ ซึ่งระบบน้ำเสียนี้จะมีประโยชน์กับมหาวิทยาลัยโดยการจะนำน้ำทิ้งน้ำเสียจากหอหอพัก ไม่ว่าจะเป็นหอในผู้ชายหรือของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ น้ำเสียจากฟาร์มมทส หรือว่าน้ำเสียจากการเกษตรต่างๆ แต่ว่าไม่รวมถึงน้ำเสียที่ปนเปื้อนเคมีนะคะ เป็นแค่เพียง น้ำเสียที่รวบรวมจากหอพักแล้วก็ทางการเกษตรค่ะ โดยมันจะเป็นระบบแบบบ่อบ่อผึ่งนะคะ หรือว่า Waste Stabilization Pond นะคะ ซึ่งระบบบ่อผึ่งเนี่ย มันก็คือ ระบบที่จะบำบัดน้ำเสีย โดยจะใช้ กระบวนการ ทางธรรมชาติในการที่จะ น้ำเนี่ยจะบำบัดตัวเอง โดยการที่เราจะใช้จุลินทรีย์ สาหร่าย หรือว่ารวมไปถึงแสงแดด เพื่อที่จะสังเคราะห์ออกซิเจนออกมา แต่ว่าในในการทำระบบบ่อผึ่งเนี่ยก็ต้องมีปัจจัยสำคัญหลายอย่าง รวมไปถึงต้องเป็นพื้นที่ที่มีความใหญ่เพียงพอสำหรับบ่อแต่ละชนิด เพราะว่าเราเนี่ยมีการใช้ประเภทบ่อในการบำบัด ถึงสี่ชนิดด้วยกันค่ะ แล้วก็แบบระบบบ่อผึ่งเนี่ย ต้องเป็น น้ำเสียที่ไม่ได้มีความเข้มข้นของสารอินทรีย์สูงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าหากสูงจนเกินไป จะไม่สามารถบำบัดได้ในขั้นตอนนี้ค่ะ ซึ่งระบบบ่อผึ่งที่เรากำลังพูดถึงนะคะ ก็ มีสี่บ่อหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือมีบ่อ anaerobic pond หรือว่า บ่อที่ไม่ใช้อากาศ แล้วก็เมื่อน้ำส่งต่อมาจาก anaerobic นะคะ จะส่งส่งต่อไปที่บ่อ facultative นะคะ แล้วก็ส่งมาที่บ่อแอโรบิกหรือซึ่งบ่อใช้อากาศนั่นเองค่ะ แล้วบ่อสุดท้ายของกระบวนการบ่อผึ่งนี้นะคะ คือบ่อบ่มนั่นเองค่ะ เราก็จะมาพูดตั้งแต่เริ่มเลยนะคะว่าระบบรวบรวมน้ำเสียของมทสเนี่ย น้ำอ่ะจะส่งผ่านมาจาก การใช้งานต่างๆ ทางการเกษตรหรือว่าหอพักก็ตามนะคะ ส่งมาที่ระบบรวบรวมน้ำเสีย เอ่อเป็นระบบรวบรวมน้ำจากหอพัก แล้วก็เป็นจุดที่เราจะชะลอน้ำก่อนที่จะระบายเข้าสู่ระบบบ่อผึ่งในขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งมันก็จะมีปั๊ม flow rate แล้วก็ ขออภัยค่ะ ปั๊ม flow meter ค่ะ แล้วก็ ถัง equivalent ดังรูปเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี ปั๊มแล้วก็มีถัง equivalent อยู่นะคะ เพื่อชะลอ ความเร็วของน้ำก่อนกระจายเข้าสู่ระบบ ต่อมานะคะ เเมื่อน้ำมาจากระบบรวบรวมน้ำแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อมาที่บ่อ anaerobic ซึ่งจะอยู่ใกล้กันกับ ระบบรวบรวมน้ำเลยค่ะ ซึ่งบ่อ anaerobic เนี่ยจะเป็นกระบวนการที่เราจะบำบัดน้ำเสียในรูปแบบบ่อ โดยใช้จุลินทรีย์แบบสภาวะไร้อากาศในการสลาย พวกสารอินทรีย์ในน้ำที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ จะเริ่มที่บ่อของ anaerobic นะคะ แล้วก็ เราอ่ะจะยกตัวอย่างเคสของน้ำเสียในบ่อ anaerobic นะคะ ก็อย่างเช่นน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรม แต่ว่าในกรณีนี้เรา รับน้ำมาจากทางการเกษตรเนาะ แล้วก็จะทางหอ จึงไม่ได้มีน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีมากมายอะไรค่ะ ซึ่งในกระบวนการนี้ถ้าเป็นแบบ anaerobic นะคะ แบบไม่ใช้อากาศเนี่ย มันก็จะได้ผลพลอยได้จากก๊าซมีเทน แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการนี้ด้วยค่ะ ซึ่งข้อดีของบ่อ anaerobic นะคะ ก็จะสามารถลดค่าใช้จ่าย เนื่องจากไม่ต้องใช้พลังงานในการเติมอากาศค่ะ แล้วก็จะมีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดหรือว่าบำบัดสารอินทรีย์ที่มีความเข้มข้นสูงค่ะ แล้วก็สามารถนำก๊าซมีเทนที่ได้จากกระบวนการนี้ไปใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ด้วยนะคะ ซึ่งข้อเสียอาจจะเป็นหรือว่าข้อจำกัดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่มันต้องใช้พื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็ เมื่อเราได้ก๊าซมีเทนเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเหม็นที่ได้จาก กระบวนการนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ในทำในการทำกระบวนการบ่อ anaerobic เนี่ยมันต้องมีการบำรุงรักษาแล้วก็ควบคุมจุลินทรีย์อยู่เสมอค่ะ เมื่อน้ำส่งผ่านจากบ่อ anaerobic นะคะ ก็ส่งต่อมาที่บ่อ facultative นะคะ ซึ่งบ่อ facultative เนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า ในบ่อนี้ก็จะมีทั้งสภาวะที่ใช้อากาศแล้วก็ไม่ใช้อากาศ อยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือบ่อนี้ก็จะเกิดกระบวนการน้ำเสียที่มีความสมดุลระหว่างจุลินทรีย์สองชนิด ระหว่างจุลินทรีย์ของเอ่อที่จุลินทรีย์ที่ย่อยสลายสารอินทรีย์เนี่ย แบบใช้อากาศแล้วก็ไม่ใช้อากาศรวมอยู่ด้วยกัน ซึ่งควรจะมีความเข้มข้นของสารอินทรีย์ในระดับที่ปานกลางในบ่อของ facultative นะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นสามชั้นหลักๆก็คือชั้นบน aerobic zone นะคะ จะเป็นโซนที่มีสาหร่าย แล้วก็จะผลิต ก๊าซออกซิเจนผ่านการสังเคราะห์แสง แล้วก็จะใช้แบคทีเรีย ที่ใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำค่ะ ชั้นกลางนะคะคือ facultative zone ก็คือจะเป็นโซนที่มีแบคทีเรียที่สามารถทำงานได้ทั้งแบบใช้อากาศแล้วก็ไม่ใช้อากาศค่ะ ส่วนชั้นล่างนะคะ ชั้นก้นบ่อจะเรียกว่า anaerobic zone นะคะ จะเป็นโซนที่แบคทีเรียสามารถทำงานได้กับสภาวะที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ เนื่องจาก ก้นบ่อแล้วเนี่ยน้ำเอ้ยขออภัยค่ะ อากาศแล้วก็แสงเนี่ยจะไม่สภาพสามารถเล็ดลอดลงไปภายใต้ ก้นบ่อได้ค่ะ จึงจะจะเกิดตะกอนอินทรีย์ที่ตกลงมา แล้วถูกย่อยสลายเกิดเป็นก๊าซมีเทน แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่นกันกับระบบ anaerobic บ่อ anaerobic ขั้นต้นนะคะ ซึ่ง มีข้อเสียและก็ข้อดีที่แตกต่างกันนะคะ คือข้อดีเนี่ยจะมีต้นทุนที่ต่ำแล้วก็เหมาะกับน้ำเสียที่มีความเข้มข้นปานกลาง และในกระบวนการนี้ยังสามารถลดปริมาณสารอินทรีย์ในระบบได้ อย่างเช่นค่า บี โอ ดี จะลดลงค่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเรื่องกลิ่นเหม็นหรือว่าต้องใช้พื้นที่บ่อมากในพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็หากมีการบำบัดใน ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะมีแสงน้อยใช่ไหมคะ อาจจะส่งผล ที่ทำให้บ่อ facultative เนี่ยมีประสิทธิภาพในการบำบัดต่ำลงค่ะ เพราะว่าแสงเนี่ยจะไม่สามารถเล็ดลอดลงไปถึง น้ำได้ค่ะ เมื่อน้ำ ผ่านบ่อ facultative มานะคะ ก็ส่งมาที่บ่อ anaerobic ซึ่งบ่อ anaerobic เนี่ยเป็นบ่อที่ใช้ออกซิเจนค่ะ เนื่องจากเราอ่ะจะย่อยสลายอินทรีย์โดย การที่เราจะเอาสารอินทรีย์ให้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็กลายเป็นน้ำ โดยใช้การเติมอากาศหรือว่าใช้อากาศลงไปในบ่อ เพื่อกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย โดยการเติบโตของสาหร่ายค่ะ เพื่อนำสาหร่ายนี้ไปช่วยในการสังเคราะห์แสง แล้วก็ได้อากาศภายในบริเวณน้ำ ซึ่งในบ่อน้ำบ่อแอโรบิกเนี่ยก็ควรจะมีอากาศอยู่ทั่วถึงทั้งบ่อค่ะ ซึ่งจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ คือข้อดีเนี่ยสามารถลด สารอินทรีย์ในน้ำได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนที่มีเป็นบ่อที่มีอากาศทั่วถึงทั้งบ่อ แล้วก็ถ้า สามารถแล้วยังสามารถลดกลิ่นเหม็นได้ดีค่ะ เนื่องจากเป็นบ่อที่มีอากาศ ถ้าเป็นบ่อที่ไร้อากาศก็จะค่อนข้างมีกลิ่นเหม็นกว่านี้ค่ะ แล้วก็จะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นผลพลอยได้จากกระบวนการในบ่อแอโรบิก ซึ่งไม่มีพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อเสียนะคะก็ต้องใช้พื้นที่มากเช่นกันค่ะ แล้วก็หากถ้าเราขาดออกซิเจนในน้ำ ส่งผลเสียให้มีกลิ่นเหม็นจากออกซิเจนที่ไม่ทั่วถึงทั้งบ่อค่ะ เมื่อน้ำผ่านบ่อแอโรบิกมาแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปที่บ่อบ่ม บ่อบ่มเนี่ยจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบ่อผักตบชวาก็ได้ค่ะ เนื่องจากมันมีสาหร่ายแล้วก็ผักตบชวาอยู่เต็มน้ำ เนื่องจากเราจะใช้ พวกสาหร่ายอะไรหรือว่าอินทรีย์พวกนี้เอ้ยขออภัยอ่ะหรือว่าจุลินทรีย์พวกนี้ในการย่อยสลายอินทรีย์บางส่วนเพิ่มเติมจากการบำบัดเบื้องต้นที่ผ่านมาทั้งสามบ่อนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ่อบ่มเนี่ยจะเป็นบ่อสุดท้ายก่อนที่เราจะนำน้ำส่วนนี้ไปใช้กลับมาใช้ใหม่ โดยเราจะ อาศัยหลักการในการฆ่าเชื้อโดยแสงแดดหรือว่าอุณหภูมิ เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำที่เหมาะสมในการกลับไปใช้ใหม่ ในส่วนนี้เรายังสามารถย่อยสลายสารอินทรีย์ที่ที่เราต้องการได้อย่างเช่น ในการปรับสมดุลของสารอาหารไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายเพื่อช่วยในจุลินทรีย์ดูดซับสารอาหารได้จำพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของบ่อบ่มนะคะ ก็มีประสิทธิภาพในการลดเชื้อโรคเป็นอย่างมากในน้ำเสียก่อนจะส่งต่อไปสู่สิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็สามารถลดภาระอินทรีย์เพิ่มเติมจากการบำบัดเบื้องต้นที่ผ่านมาทั้งสามบ่อค่ะ ใช้ต้นทุนต่ำเพราะว่าเราอ่ะ อาศัย พลังงานจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแสงแดด สาหร่ายหรือว่ารวมไปถึงผักตบชวาต่างๆในบ่อนะคะ ส่วนข้อเสียของบ่อบ่มเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมปัญหาเรื่องสาหร่ายที่เจริญเติบโตมากเกินไป มันจะเกิดการเจริญเติบโตมากเกินไป เราจะเรียกว่า algae bloom นะคะ แล้วอากาศก็จะเข้าไปไม่ถึงภายในก้นบ่อแล้วอาจจะเกิดเป็นบ่อ anaerobic อีกบ่อหนึ่งนั่นเลยค่ะ แล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มีการมีเทนขึ้นมา แต่ว่าข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือจะมีความเสี่ยงของการสะสมตะกอนที่เราไม่ต้องการมากจนเกินไป แล้วทำให้เราต้องกำจัดออกในอนาคตค่ะ ดิฉันนางสาววยากร รสหอม บี หกห้าหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า ขอจบการนำเสนอเรื่องระบบรวบรวมน้ำกลับมาใช้ใหม่ ในระบบแบบบ่อผึ่ง Waste Stabilization Pond ขอบคุณค่ะ